วันนี้พามาดูบอนไซของคุณต้นนะครับ นี่เป็นบอนไซต้นตะโกครับ ที่ไปขุดมาครับ รูปร่างเป็นไม้ซากที่ เก่าแก่มากครับ จะให้ดูรอบๆครับ อันนี้ยัง ตกแต่งยังไม่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ กำลังรอระวัง การเจริญเติบโตของมันอยู่ครับ แต่แต่ก็เจริญเติบโตดีครับ นี่ดูจากใบ ที่มันรัดขึ้นมาครับแต่กล้องไม่โฟกัส นี่ครับ รัดขึ้นมาใหม่ดีมากครับตัวนี้ครับ เรามาดูต้นมะขามนะครับ อันนี้ก็เป็น ต้นมะขาม อายุเยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้แต่ไม่รู้มัน มากเท่าไหร่ นี่ครับ ฝนตกเมื่อวานนี้ครับฝนตก ใบเขียวงามมากครับ อันนี้ก็ต้นตะโกครับ อันนี้ต้นโพครับ งอกขึ้นมาใหม่ครับงอกเองครับ ก็เลยเอามา ช้ำไว้เล่นๆครับ ต้นมะขามครับ ไม้งามครับ เดี๋ยวจะให้ไปดูอีกด้านหนึ่งครับ ส่วนนี้ไม้ตกกระถางครับไม้ต้นตะกู นี่ครับ นี่ครับใบเงางามมากเลยครับ ส่วนนี่ครับแต่ส่วน ตอนนี้ก็สวยงามมากเลยครับแต่ยังไม่ได้ แต่งเติมอะไรมากมายครับ ก็เจ้าของเขา มา จองทิ้งไว้แล้วครับนี่ ขึ้นโครงไว้ให้เฉยครับ เป็นต้นตะโก ฝากติดตามเลยครับเดี๋ยวมีให้ดูเรื่อยๆครับ เพราะตอนนี้กำลัง หามาเพิ่มอยู่ครับ ขอบคุณครับ